เลี้ยวมานี่หน่อยนึงเลยเลยสะพานมัน มันยังไม่ถึงสะพานอ่ะ มันจะให้น้องใช้เส้นนี้ เส้นเลี่ยง
เซเว่น
เซเว่น หรือว่าเราจะบอกว่าเข้ามาที่เซเว่นบ่อเกลือนะลูก
เส้นเซเว่นนะ
เซเว่นบ่อเกลือ
ค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะผ่านมาทางนี้มันก็จะผ่านบ่อเกลือโบราณอะไรพวกนี้น้องก็วิ่งตัดมาเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บเพื่อให้มาออกเส้นนี้นี่
แล้วก็วิ่งมา
ค่ะ
ก่อนถึงโค้งพระพา
ก่อนถึงโค้งพระผ้า หรือว่าถ้าน้องมาถึงเซเว่นแล้วตั้งพิกัดคาเฟ่เอ๊ะกับโอก็ได้
เอกะโอ
เอ๊ะเอ๊ะกับโอมันเกือบจะออกออกทางมันละ
เท่ในแม่ เท่ฝ่าภาพมันเห็นชัด
แล้วทีนี้น้องก็จะมาทางนี้ วิ่ง
นี่เห็นชัดนี่
ก็จะมาเจอถนนหมายเลข เออเจอโค้งผ้าผ้าก่อนถนนหมายเลขสาม
ค่ะ
อะไรนะโค้ง I love you เนี่ยลูกแล้วก็วิ่งมาตื้อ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 มาถึงแยกสามแยกนี่ ให้มาทางสันติสุขนะคะ
ค่ะ
สันติสุขนี่มาทางนี้ ตรงนี้ก็จะผ่านไร่ปางอัวกับคาเฟ่ไออะไรนะ นาตากิฮาตากิเนี่ยลูก
ฮาตาเกะ
อุโมงค์น่าน พอถึงสันติสุขดูน้ำมันหน่อยนะลูกถ้ามัน
ดูน้ำมันมันมันมีที่เติมอยู่ใช่ไหมคะ
มี